ทุกคนวันนี้พบกับผมวิโรจน์ Runstop เช่นเคยนะครับ นอกจากว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับการติดตั้งชุดคาลิปเปอร์ ไอซ์ วัน ใน Toyota Vios กันแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะพามาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตัวฝาครอบของคาลิปเปอร์นะครับที่หลายๆคนนิยมใส่กันว่ามันมีข้อเสียและมีอันตรายกับรถของเพื่อนๆยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเชิญครับครับผมพอดีว่าพี่ท่านเนี่ยครับติดตั้งชุดจานขยายของเรานะครับในจานขนาด สองแปดห้า มาแล้วก็ไปทำการติดตั้งฝาครอบมานะครับซึ่งฝาครอบเนี่ยจะมีการติดตั้งอยู่หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการติดซิลิโคนหรือว่าการยึดน็อตนะครับแต่ว่าเคสของพี่เคสเนี่ยครับผมก็เลยแนะนำพี่เขาว่าการติดตั้งลักษณะเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายมากเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดที่ว่าหรือความตั้งใจที่ว่าจะติดฝาครอบเพื่อความสวยงามนะครับมันมีผลแล้วก็มีอันตรายค่อนข้างสูงเลยนอกจากว่าคาลิปเปอร์จะมีการระบายความร้อนได้น้อยลงแล้วนะครับยังมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอาการรั้งของผ้าเบรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับก็คือลักษณะของการยึดเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าการแปะ ขาฝาครอบไว้ที่หน้าแปลนคาลิปเปอร์เฉยๆยังมีการยึดน็อตและเหนี่ยวไว้ไว้ที่ด้านหลังนะครับทำให้ลูกสูบเนี่ยครับ ทำงานฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะของการสไลด์เมื่อผ้าเบรกบางลงเนี่ยครับการสไลด์เนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดแล้วมันจะถูกถูกยันด้วยหรือถูกจำกัดระยะด้วยแกนที่ยึดมาตรงนี้นะครับซึ่งค่อนข้างจะอันตรายมากยังโชคดีที่ว่าพี่ท่านนี้ครับผ้าเบรกยังหนาอยู่ถ้าผ้าเบรกบางเนี่ยครับ ผมว่า เบรกลังแน่ๆก็คือจะทำให้พี่เขาเกิดอุบัติเหตุได้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะในส่วนนี้ก็อยากจะให้ระวังกันด้วยนะครับดีที่สุดคือไม่ต้องใส่ฝาครอบครับขับแบบปกติธรรมดานี่แหละครับ ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งและก็การวิ่งทดสอบ คาลิปเปอร์ อาร์ เอส วัน นะครับกับรถ Toyota Vios ซึ่งแน่นอนว่าเบรกย่อมดีกว่าของเดิม ซึ่งเดิมพี่เขาใส่เป็นจานขยาย สองแปดห้า นะครับ ซึ่งก็เบรกดีกว่า standard อยู่แล้ว แล้วยังได้ อัปเกรดมาเป็นตัว สามสองศูนย์ ใส่กับคาลิปเปอร์ อาร์ เอส วัน สี่ pot หนึ่ง ได้ทั้งความนุ่มนวลนะครับ สอง ได้ทั้งระยะเบรกที่ดีขึ้น ก็หวังเป็นอย่างนี้ว่าพี่เจ้าของรถนะครับคง ขับขี่ด้วยความสนุกกับเบรกแล้วก็สมรรถนะของรถคันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมคลิปต่อๆไปของทาง Runstop นะครับว่าทางเราเนี่ยครับมีสาระดีๆเกี่ยวกับการติดตั้งในเรื่องของระบบเบรกในคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ